ไอ้กำนันเนี่ยเหมือนเห็บหมา
ถือเป็นนายพลตำรวจนักบู๊แห่งวงการผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ที่ไม่หวั่นเกรงอิทธิพลใดๆ พลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษรอดีตผู้บัญชาการตำรวจชาวอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ ท่านเป็นตำรวจน้ำดีที่มีความระไม้คล้ายท่านขุนพันธ์อยู่ไม่น้อย ท่านเรวัชมีบุตรชายทั้งหมด ห้า คน เป็นตำรวจเดินตามรอยของท่านได้อย่างสง่างาม ท่านบอกเกิดเป็นลูกพ่อทำได้สองอาชีพ ไม่เป็นตำรวจก็เป็นทหาร
ลูกผมเลือกได้สองอาชีพไม่เป็นทหารก็เป็นตำรวจ
แค่นั้น
ครับ
เริ่มกันที่ลูกชายคนโตวัย สี่สิบเก้า ปี พันตำรวจเอกกฤษฎากรกลิ่นเกษร รองผู้บังคับบัญชากองบังคับการตำรวจเข้าเมืองซี คนที่สอง พันตำรวจเอกปริญญากลิ่นเกษร ผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรี คนที่สาม พันตำรวจตรีนิลวัฒน์ คนที่สี่ร้อยตำรวจเอกดุษฎีกลิ่นเกษร และคนที่ห้า พันตำรวจตรีณัฐวุฒิกลิ่นเกษร
สิ่งที่คุณพ่อทำให้ดูเป็นแบบอย่างและเป็นสิ่งที่ท่านภูมิใจก็คือ ท่านจะรักลูกน้องนะครับ วันใดที่ลูกน้องถูกทำร้ายนะครับ นะฮะเช่นลูกน้องถูกยิงนะฮะ ไม่ว่าท่านจะติดภารกิจอะไรนะฮะท่านจะยกเลิกทุกอย่าง ท่านจะเตรียมอาวุธครบมือนะฮะเตรียมสรรพกำลังที่มีอยู่ทั้งหมด แล้วก็ต้องไป นะฮะ จับไอ้คนที่ก่อเหตุให้ได้นะฮะสิ่งตรงนี้ก็จะได้ใจลูกน้องเสมอมาแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกๆนะครับ
ต้องบอกเลยว่าลูกชายของท่านเรวัชเป็นคนที่มีคุณภาพจริงๆ แถมแต่ละคนยังหน้าตาดีมีครอบครัวอบอุ่นมีลูกที่น่ารัก เป็นครอบครัวตัวอย่างจริงๆเลยค่ะ โดยท่านเรวัชไม่ใช่ลูกเจ้าพญานาหมื่น ท่านเป็นเพียงลูกชาวนาที่เติบโตในสายอาชีพตำรวจบนพื้นฐานของความซื่อสัตย์ เปรียบดังทองแท้ต่อให้มีอะไรเข้ามาแปดเปื้อน ทองก็ยังเป็นทองและมีค่าในตัวเองอยู่ดี
ผมไม่มีเส้นเลยผมลูกชาวนา นามสกุลกลิ่นเกษร ไอ้คำว่าปริญญาโท แต่ต้องทำงานให้หนักทำงานให้เต็มที่ต้องซื่อสัตย์ ใครจะใส่ร้ายป้ายสีเราเหมือนทองครับน้อง
ถึงแม้วันนี้ท่านจะเกษียณอายุแล้วแต่เสือก็ยังเป็นเสืออยู่วันยังค่ำ
<laughs> พกปกติอยู่แล้ว
ปกติกี่กระบอกครับพี่ปกติ
ก็จะห้ากระบอกจะดูอะ
ห้ากระบอกเลยเหรออันนี้จริงอ่ะ
ปัจจุบันท่านทำงานช่วยราชการเป็นคณะกรรมการวินัยตำรวจ
แม้แต่ตำรวจเกษียณไปแล้วเนี่ย หนึ่งปีเนี่ย ก็สามารถตามไปสอบได้
แล้ว
หรือถ้าเราแจ้งข้อกล่าวหาแล้ว ว่าคุณกระทำความผิดอย่างนี้นะตามไปสอบได้หลังเกษียณสามปีนะ
ควบคุมความประพฤติของตำรวจคัดกรองตำรวจที่ไม่ดีให้ออกไปจากแวดวงสีกากีนั่นเองค่ะ
ถ้าการกระทำความผิดนั้น มีพยานหลักฐานชัดเจนก็ต้องตัดต้องตัดทิ้งให้ชาวบ้านเขาเห็นชาวบ้านจะได้มีความเชื่อมั่นและก็ศรัทธา
เพื่อนก็ส่วนเพื่อนข้างนอกแล้วกันแต่ทำผิดก็ต้องว่ากันตามผิด
องค์กรตำรวจครับ ครับน้องเสกมาถามก็ดีแล้วก็ส่งข่าวไปถึงตำรวจทั่วประเทศเลยว่าต้องปรับตัวนะ
ครับ อ่า